เป็นไง โอ้โห ปืนไม่จำกัดกระสุนนะครับน้องๆ เป็นไงของแท้พี่บอกแล้ว <laughs> ไส้แตกไป มาดูกันว่าจะได้ damage เท่าไหร่นกพี่ก็แรงเกินท่านผู้ชมแรงจัดๆ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆคนและท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Ark Mobile ในโหมด Hardcore ระดับ Brutal ในซีรีส์ Ark 100วันของพี่การนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับพี่การก็จะพาน้องๆนะครับมาทำ quest นะครับรับดาบนะครับบอกเลยว่าดาบสุดแรงเลยนะครับสำหรับ quest นี้นะแล้วก็ตอนนี้พี่การมาดูนะครับว่าไอ้เจ้าลิงคิงคองของพี่การนะเขาเลี้ยงลูกยังไงนะฮะดูฮะ มันเลี้ยงลูกยังไงฮะดูมันวิ่งแบบตบชาวบ้านเขาไปทั่วหมดน้องๆ <laughs> คือนี่คือสูตรการเลี้ยงลูกของพวกมันใช่ไหมเนี่ยดูมัน อะไรกันครับเนี่ยเนาะ คือมันอีลุงตุงนางมากเลยนะครับน้องๆโคตรตึง คือพี่การปล่อยให้มันเลี้ยงลูกกันเองนะครับน้องๆเพราะว่าเจ้าลิงตัวนี้พี่การจะไปทำบัคสีนะพี่การไม่ได้มาทำ imprint นะครับให้กับลูกลิงของพี่การนะครับนั่นน่ะแล้วรู้สึกว่ามันจะอีลุงตุงนางมากเลยนะครับมันอะไรกันก็ไม่รู้นะสำหรับไอ้ครอบครัวนี้นะมันวิ่งหวดชาวบ้านเข้าไปทั่วหมดเลยอะ ดูดิ <laughs> แบบมันเจอใครไม่ได้เลยอยู่ใกล้ลูกแบบนี้มันซัดหมดเลยนะไอ้พวกนี้มันตึงเกินน้องๆพี่บอก โค้งแท้ไปหมดเลยไอ้เจ้ามาลงแมลงนี่อย่าไปใกล้มันตบล่วงเลยนะฮะน้องๆดูอันนี้ก็คือปล่อยเขาแบบหากินกันแบบธรรมชาติเลยนะครับเขาก็เดินกันเป็นครอบครัวเลยนะ เดินกันเป็นแก๊งเลยดู <laughs> อุ้ย อะไรนะอันโล โอ้อันโลกันซัดกับใครอยู่น่ะ โอ้โหเฮ้ย แล้วใครนอนตุยอยู่เนี่ย โอ้โหคาโน่โดนตบกระเด็นเลย <laughs> ของแท้น้องๆเอามาลงมาแรงเอา คือใครมาใกล้แบบลูกมันไม่ได้เลยน้องมันตบหมดอะไอ้พวกนี้ตึงเกินดู <laughs> ดูความตึงกับพวกมันครับน้องๆโคตรตึง พี่บอกเลยเอา raptor เอา raptor เอายังตายเลยดอก <laughs> อุ้ย raptor ตะคุบ เอาอือหือ raptor ตะคุบวะอือ โอ้ทุบหัว อือหือโอ้ raptor แฮนใหญ่เลย raptor ทุบโอ้ยังไม่ปล่อยอีกอุ้ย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 อะไร405อะไร405แป๊บๆวะ raptor เหรออุ้ย raptor level 405เหรอครับเนี่ย เฮ้ย ใช่เปล่า ถ้าใช่นี่เก็บชิปเลยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยใช่จริงด้วยน้องๆโอ้ my god เก็บชิปมาก่อนเลยว้าว405อู้แจ๋วเก็บไปก่อน <laughs> ตัวผู้ตัวเมียวะเนี่ยว่าไม่รู้แต่เก็บไว้ก่อนน้องอุ้ยนี่นะครับมันก็ฟาร์มทรัพยากรให้พี่ด้วยนะ ขณะที่ปล่อยให้เขาแบบทำมาหากินกันอยู่แบบนี้นะครับเขาก็ฟาร์มทรัพยากรให้พี่ด้วยนะดูดิของเต็มตัวเลยน้องๆเต็มเลยอ่ะ นี่นะครับดูดิโอ้มีทั้งแท้มีทั้งไฟเบอร์โอ้โหไฟเบอร์ที่โคตรเยอะเอามา แล้วก็ลูกดอกยาสลบด้วย โอ้โหบอกเลยว่าโคตรเยอะเลยนะฮะน้องๆของแท้ ดูของแท้ของแท้ แน่นอนโอเคพอแล้วเดี๋ยวพี่การพาน้องๆขึ้นไปให้อาหาร ลูกแองกิโลของพี่การก่อนจะไปทำ quest นะฮะวันนี้เพราะวันนี้เรามีภารกิจทำ quest ด้วย ดีชวบ มีเนื้อไหมเอาเนื้อให้ลูกนกหน่อย โอเคฮะบอกเลยข้างบนนี่มีแบบ น้องๆรอแล้วเพียบเลยดูดิ <laughs> เอาเนื้อใส่ก่อน นี่ไอเอาแบ่งให้ตัวนี้กินซะหน่อยดิตัวนี้ไม่มีอะไรกินเลยอะ นี่แล้วก็ดีเลยความภาคภูมิใจของพี่การ <laughs> อันนี้ไม่ได้ทำสีนะครับน้องๆสีบักเองโดยธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมสีน้ำเงินโคตรแจ่มเลยอ่ะ แจ่มมากๆน้อง ถ้าน้องๆไม่เชื่อนะครับลองเอาสีน้ำเงินทำสีดูน้องจะไม่ได้ลายแบบนี้นะครับแล้วก็สีที่คมชัดเหมือนพี่การแน่นอนสีมันจะแบบเลอะเทอะนะครับถ้าเกิดเราทำเองนะแต่ถ้าเกิดเราใช้นะครับ ลูกไดโนเสาร์นะครับบักสีนะครับสีมันก็จะออกมาสวยแบบของพี่การนี้เลยนะ เป็นไงของเท่พี่บอกจะของแท้น้องเอ้ยยิ่งเจ้าตัวนี้นะ พี่จะเอาผสมพันธุ์กับเจ้าตัวนี้เพราะเจ้าตัวนี้นะครับมี status นะครับก็คือ stamina กับน้ำหนักนะครับที่โอเคมากๆเลยส่วนเจ้าตัวนี้นะครับมันมี stamina ที่น้อยแล้วก็น้ำหนักที่น้อยนะครับเดี๋ยวพี่จะเอามัน2ตัวผสมพันธุ์กันนะครับตัวผู้กับตัวเมียนะซึ่งเป็นสัตว์ bug ทั้งคู่ถ้าโตมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเฮ้ยทำสีออกมาแล้วจะสวยขนาดไหนน้ำเงินแดง <laughs> แค่คิดก็สุดยอดน้องๆโอเคครับเดี๋ยวพี่การขอของเก็บหน่อยเพราะว่าเราจะไม่ได้เอาเจ้าพวกนี้เดินทางไปหรอก โอเคใส่ของไปให้หมดเลยแล้วก็พี่การมีของหลายอย่างมากเลยนะครับที่แบบสามารถทำได้นะ ดูดิเพียบเลยน้องๆเสื้อผ้านี่ของดีๆพี่การสามารถทำได้หมดเลยนะตอนนี้พี่การใส่เสื้อผ้าอย่างเดียวเช็คก่อนก่อนจะไปทำ quest พี่การยังไม่ได้ทำ quest เดี๋ยวหาก่อนมีเสื้ออะไรที่แบบทำให้เราแบบอึดขึ้นไหม ไม่มีครับน้องๆโอเคไม่เป็นไร ไปน้องสำหรับไอ้ quest นะครับ ฆ่า Terror Bird นะครับ3ตัวเราก็จะสามารถได้ดาบสุดแรงมาใช้กันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปเอาดาบกันแล้วก็โอ้โหน้องพี่อยากจะบอกอุ้ยได้ ember มา2 ember พี่อยากจะบอกน้องๆว่า พี่เซ็งมากเลยครับเจ้า NG ของพี่การมันตุยไปแล้วอ่ะน้องๆ โอ้โห NG พี่การมันตุยไปแล้วนะครับน้องๆเซ็งเลยอ่ะ ไม่รู้มันตุยได้ยังไงนะครับน้องๆมันหายไปแล้วมันตายเลยอ่ะ NG อ่ะโชคดีนะที่พี่การมีแฝด3นะครับเดี๋ยวพี่การค่อยรีเอาอีกตัวหนึ่งมาใช้นะโอ้โหเซ็งมากเลยน้องๆเสียใจ NG ไปแล้วเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเรายังมีหลายตัวครับโอเคสำหรับ quest นั้นนะครับ quest ดาบนะครับก็คือนี่เลย quest Terror Bird นะครับ อันนี้เลยครับน้องๆนี่แต่ก่อนจะทำเราจะต้องปลดล็อกนะครับ quest ก่อนก็คือกดที่สตาร์ทเขาจะให้เรานะครับปลดล็อก engram ดาบเราก็ไปเลย ไล่เลยครับเดี๋ยวเราจะปลดล็อกอะไรบ้างเดี๋ยวไล่ไปเลยฮะเอาทีละอย่างเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ต้องปลดแน่นอนในอนาคตนะครับแล้วก็ บันไดปลดแน่อันนี้ปลดครับ เสื้อผ้านี่ปลดแน่นอนเพราะเราต้องทำ quest เสื้อผ้าด้วยอนาคต แล้วก็ บ่อน้ำ นี่ดิพี่การ ต้องทำนะครับในอนาคตเช่นกันนะปลดล็อกมาก่อนเลยท่านผู้ชมนี่ แล้วก็ รางอาหาร รวมถึงอาน raptor ปลดล็อกมาด้วยอานม้าไม่ต้องนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป ทำ quest จับม้านะครับก็จะได้อานมาเหมือนกัน ที่วางหัวเจ้าอัลฟานะครับแล้วก็ อันนี้ก็ต้องปลดล็อกนะครับ crossbow ไม่ต้อง ระเบิดควันปลดล็อกไว้ก่อน ชุด กันหนาวอันนี้ต้องปลดนะครับน้องๆของเท แล้วก็แท่นวาง artifact ต้องปลดที่ขี่สเตโกปลดแพ็คคีปลดเพราะพวกนี้พี่กาจะจับให้หมดเลย ที่ขี่เจ้ากาลีมิมัดไม่ต้องปลด ที่ขี่กวาง โอเคแจ๋ว แมมมอส คอยาวเทอร์เบิร์ด นี่ไงดาบ นี่ดาบน้องๆเจอแล้ว แล้วก็นี่แท่นยิงนะครับนี่แท่นยิงลูกดอก รั้วหนามโอเคนี่เลยเอาละน้องๆตอนนี้เราก็ปลดล็อก quest มาแล้วนะครับก็คือ quest อันนี้เลยกดสตาร์ทเลยนะครับจึ๊บไปเอาดาบฟรีแรงๆมาใช้กันน้องๆย้ำอีกทีนะครับน้องๆฆ่า2ตัวเพราะเราต้องฆ่าทั้งหมด3ตัวนะให้น้องๆฆ่าไป2ตัวนะครับแล้วก็เหลือไป1ตัวเอาไว้ปิด job นะครับเพื่อที่จะรีนะครับหาดาบที่มันมี damage แรงๆมาใช้กันนั่นเองเดี๋ยวหาเจ้าเทอร์เบิร์ดก่อนไอ้เจ้าบุดีเดี๋ยวหาไม่ยากหรอกนั่นไงเป้าหมายแรก ดูซิมันมีกี่ตัวนะตรงนั้นนะน้องๆ1ตัว จัดเลย อิวหูพี่การโดนได้คอยาบัตโอ้โห บ้าเอ้ยโดนมันไอ้นี่นะครับสวน ไส้เตกไปเป็นไงเล่า level up เลยทีเดียว ตอนนี้ quest ของเราก็น่าจะเสร็จไป1 quest ไอ้1ตัวแล้ว โอ้ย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 กดผิดเดี๋ยว กินยางคืนก่อนโอ้โหเฮ้ย มาเอ้ยมาทีละตัวได้ไหมเนี่ย มาทีละตัวได้ไหมเนี่ยอุ้ย405เลยเหรอ อุ้ยแกน่ะเดี๋ยวฉันจะจับแกได้ไอ้405เก็บแกไว้เดี๋ยวไอ้ตัวสีขาว นี่เอาตัวนี้เอาตัวขาวเก็บไว้ อุ้ยตัวขาวเก็บไว้ตัวขาวเก็บไว้ น้องๆโอเค เดี๋ยว เราถูกเลือดปิดจ็อบทีละตัวครับท่านผู้ชมเฮ้ยตะกร้าเดี๋ยวแววตะกร้าก่อนเจอตะกร้าด้วย เฮ้ย แจ๋ว โอ้ได้เมล็ดพืช โอเค ตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่ ตัวที่1เองเหรอ โอเคตัวนี้ตัวที่2ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โหตัวนี้2ตัวน้องๆเลเวล30โอ้ยต้องค่อยๆฆ่านะครับน้องๆเพราะเราต้องเหลือไป1ตัว นี่นะครับน้องๆแล้วก็เหลือไว้หนึ่งตัว เอาไว้ปิด job นี่ตัวสุดท้าย หวานเจี๊ยบ โอเคสำหรับไอ้ตัวนี้นะครับน้องๆก็แนะนำให้น้องๆนะครับ นี่บินติดผนังเลยเชื่อพี่นี่แล้วก็ ทำการสังหารมันน้องๆ โอเคมันจิกพี่ว่ะเอ้ยอย่าเพิ่งจิกดิน้องเดี๋ยวเราจะสังหารมันนะครับน้องๆเดี๋ยวทำการ save ก่อนเพื่อจะได้รีเอาดาบด้วยนะเดี๋ยวขอ save ก่อนครับท่านผู้ชมจังหวะนี้เดี๋ยวขอปลดล็อก damage ดาบก่อนนี่ ปึ๊บ โอเคเราต้อง save นะครับเพื่อที่จะรีหาเลเวลนะเพราะเราจะฆ่าตัวสุดท้าย โอเคฆ่าตัวสุดท้าย ฆ่าตัวสุดท้ายนะครับน้องๆ save ก่อน save แล้วนะฮะแล้วก็ปะเข้าเกมฮะเพราะว่าพี่กันจะต้องจัดการมันมาดูกันดีว่าเราจะสามารถจัดการแล้วได้ดาบเท่าไหร่ดาบนะครับในโหมดที่พี่การเล่นนะครับเป็นโดด brutal ดาบที่เราสามารถเอาได้นะครับก็จะ damage นะครับอยู่ที่สูงสุด680นะครับน้องๆมาดูกันว่าเราจะได้ damage เท่าไหร่นะ ไส้แตกไป มาดูกันว่าจะได้ damage เท่าไหร่นกพี่ก็แรงเกินท่านผู้ชมแรงจัดๆ นี่ได้ไปแล้ว ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานก่อนเพราะเราต้องเอาไปลงโซเชียล <laughs> มาดูกันนะครับว่า damage ที่เราได้เท่าไหร่ ดูกันน้องๆต้องรีแข่งกับน้องๆไงนกสวยไม่แท้เห็นนกสวยแล้วมอง1อ่ะ2อ่ะ3โอ้โห203 <laughs> damage น้อยเกินโอเคน้องๆพี่การขอรีใหม่แล้วกันโถ่เอ้ย damage เท่านี้จะเอาไปทำอะไรดินกตัวนี้สีสวยอะเลเวลเยอะด้วยอะน้องๆ oh my god สีไม่ธรรมดาเลยเนี่ยปากสีดำอะ เล็งอีกแล้ว <laughs> ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยตัวผู้ด้วยเอ้ยเล็งอีกแล้วพี่เดี๋ยวไป เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวพี่การขอรีก่อนน้องๆกดไปที่ฟันเฟืองนะครับแล้วกดตรงนี้เลยน้องๆนี่เวลาใครแบบทำ quest รับดาบแล้วนะครับอย่าลืมนะ หา damage แรงๆนะครับน้องๆกดตรงนี้นะครับแล้วกดตรงนี้ นี่แล้วกด restore ตรงนี้เลยครับน้องรักของพี่ กด restore แบบนี้เลยแล้วกด FC แล้วกดเข้าเลยครับ มาดูรอบนี้ได้เท่าไหร่ฮะแนะนำนะครับไหนๆรีแล้วต้องเอาให้ damage แรงๆไปเลยนะครับน้องรักของพี่เพื่อการใช้งานแบบดีนะฮะโอเคพร้อมแล้วเล็งเป้าหมาย ปั่นดีครับเป็นไงเล่าไส้แตก <laughs> นกปีกระแรงชิบเป่งเลยของเทนะครับ มาดูกันว่ารอบนี้ได้ damage เท่าไหร่นะฮะน้องๆ1 2 3 หูย526นะครับน้องๆคือเดี๋ยวให้น้องๆดูก่อนนะสำหรับดาบนะครับมีน้องๆหลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าอันไหนคือ damage อันไหนคือความคงทน อันแรกนะครับ261ที่เราเห็นตรงเนี้ยน้องอันนี้คือค่าคงทนนะครับก็คือความทนทานของดาบนะอายุการใช้งานจะมากจะน้อยนะครับจะใช้ได้นานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้แหละยิ่งตัวเลขเยอะก็ยิ่งใช้ได้นานนะครับส่วนด้านหลัง526นี่นะครับด้านหลังนี่คือ damage นะครับความแรงของดาบนะครับน้องๆหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ดังนั้นก็สมควรศึกษาไว้นะครับอันนี้คือความแรงของดาบนะฮ่าโอเคเมื่อรู้แล้วนะครับเทคนิคนะครับเราก็ไปฟาร์มกันเลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่การขอรีก่อนหลายๆรอบ <laughs> เฮ้ยขอเก็บตะกร้าก่อนน้อง ตะกร้าอีกแล้วโอ้โหดวงดีแต่เจอตะกร้าบ่อยนะเนี่ยโอ้ตะกร้าของฝัน <laughs> เอาละครับน้องๆและนี่ก็คือบทสรุปของการรีหา damage ดาบของพี่การนะครับก็คือ นี่เลยได้มาแล้วนะครับ damage อยู่ที่666นะครับน้องๆเลขโคตรสวยเลยบอกเลยนะครับแล้วก็นี่คือสุดยอดเลยนะครับก็คือค่าคงทนอยู่ที่ 1,200 กันเลยทีเดียวบอกเลยว่าใช้ได้ตลอดเลยนะครับน้องๆเอาแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจในการหาดาบที่มี damage แรงๆแล้วก็ค่าคงทนสูงๆนะครับดังนั้นนะครับสิ่งต่อไปที่พี่จะพาน้องๆทำนะครับก็คือการเก็บของขวัญ ยังไม่หมดนะฮะน้องๆดีนะครับน้องๆดูเดี๋ยวจะพาเราไปเก็บนะครับตรงไหนบ้างนี่ <laughs> นี่ เป็นไง1กล่องอันนี้2กล่องนะฮะเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปเก็บให้หมดเลยนะครับน้องๆอันนี้2กล่องแล้วนะเดี๋ยวพี่พาไปนี่พี่บอกเลยพี่มีหลายจุดครับน้องๆนี่กล่องที่3เป็นไงล่ะ ของแท้ ยังไม่หมดแค่นี้ครับน้อง เอ้ยเอ้ยหูไม่เก็บมาแล้ว เดี๋ยวเช้าก่อน ต้องรีบต้องรีบน้องเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวเช้า ขึ้นนกอีกแยะ พี่ว่านกพี่มันเกะกะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมันเช้า เก็บสินี่โอเคกล่องที่3ไปเอากล่องที่4ครับด้วยความรวดเร็วกล่องที่4นี่คือความภาคภูมิใจของพี่มากๆนะครับน้องๆกล่องที่จะพาน้องไปเอานะกล่องนี้นะครับจะเป็น ปืนไอ้พายเช้าแล้วด้วยขอให้ท่านขอให้ท่าน เอ้ยแวะเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน อันนี้สีดำไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้นี่น้องกล่องนี้เลยกล่องด้านหน้านี้เลยนะครับน้องๆกล่องนี้ก็คืออาวุธปืนต้องบอกว่าเป็นปืนที่ ไม่จำกัดกระสุนด้วยนะนี่ได้มาแล้วเป็นปืนแสงนะครับน้องๆเป็นลูกโม่แสงนะครับปืนนี้จะเฮ้ยอย่านะโอ้โหมาไม่ทัน โอ้โหมาไม่ทันอานหมี่อะ จบแล้วพี่จะไปเอาอานหมี่จะหน่อยน้องๆ อ่า ไม่ทัน โอ้โหคือกล่องพวกนี้พี่การเห็นหมดแล้วนะครับน้องๆแล้วก็รู้ด้วยว่าข้างในมันคืออะไรโหแต่มาไม่ทันน่ะ โหเก็บอานหมี่ไม่ทันน่ะน้องๆแต่ที่เก็บทันก็มีนะครับ ก๊อกน้ำ โต๊ะนะครับ นะกะโหลกของเจ้าไทรเซราทอปแล้วก็ปืนแสงนะยังดียังได้ปืนแสงมาเฮ้ยแต่เสียดายมันเช้าก่อนโอ้โหพี่การพาน้องๆไปเก็บอานหมีไม่ทันนะคือพี่การเจออานหมีไปด้วยนะครับแต่ว่าเก็บไม่ทันโอ้โห ช้าไปนิดเดียวนะโอเคครับน้องๆเป็นไงสำหรับดาบของพี่การนะครับเดี๋ยวพี่การจะพาน้องๆนะครับไป test เดี๋ยวขอเก็บ airdrop กัน นี่เอาตู้ด้วยแล้วพี่การก็เจอจุดสร้างบ้านแล้วนะครับน้องๆใช่แล้วน้องๆฟังไม่ผิดครับพี่การเจอจุดสร้างบ้านแล้วด้วยน้องๆ ของแท้พี่บอกเลยนะฮะไม่ใช่ตรงนี้และไม่ใช่ตรงนี้นะครับน้องๆจุดที่พี่การจะไปสร้างบ้านนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปนะคือแบบ เป็นอะไรที่ ชอบมาก <laughs> คือเป็นอะไรที่ชอบมากนะครับตรงนี้นะถามว่าทำไมถึงชอบล่ะครับมันอยู่ใกล้กับป่าเรดวูดนะครับน้องๆแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับ บรรยากาศตรงนั้นมันสวยมากเดี๋ยวพี่การจะพาน้องๆไปดูนะโอเคเดี๋ยวขอแวะเก็บ airdrop กันเก็บให้หมดทุกอย่างฮะ มันจะมีประโยชน์กับเราในอนาคต นี่เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปน้องๆนี่เลยบริเวณนี้ท่านผู้ชมดูเป็นไงพอเช้ามานะครับก็จะมีแสงแดดสอดส่องนะครับตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะฮะพื้นที่เรียบๆตรงนี้เลยน้องๆ เป็นไงอยู่ใกล้กับป่าเรดวูดแล้วก็เป็นพื้นที่ต้องบอกว่าเรียบเนียนสวยมากนะครับถูกใจพี่กรณ์มากเลย พี่ว่ามันสวยนะครับตรงนี้นะแล้วพื้นที่มันเรียบไงด้วยความเรียบของมันนะครับแล้วก็ พื้นทรายอันขาวสะอาดเนี่ยมันทำให้พี่แบบโอ้โหอยากมาอยู่ตรงนี้เลยอ่ะน้องๆอ้าวเดี๋ยว เอา EP ไหนดีเนาะเราจะมาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้แหละพี่ชอบบรรยากาศตรงนี้มันชอบมันสวยถึงแม้แบบบรรยากาศแถวนี้นะครับอาจจะมีตัวอะไรต่อตัวอะไรนะครับมันเกิดมาวุ่นวายกับเรานะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไม่แคร์ <laughs> โอเคครับน้องๆก็สำหรับ EP นี้นะครับพี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆก่อนจะจากกันไปก็ฝากน้องๆช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่การด้วยนะครับสำหรับ EP นี้พี่การก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปเดี๋ยว น้องๆเดี๋ยวโชว์ก่อนนี่ความภาคภูมิใจนะก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวขอโชว์หน่อยน้องเอ้ย ขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อยไม่ใช่แค่ดาบนะครับ อะไรวะนั่นอะ ใครเอ็งกิโลไปอยู่อะไรบนนั้นวะน่ะ <laughs> นี่ก่อนจะจากกันไปก็เดี๋ยวแวะกัน ไอ้นี่ไก่โตแล้วเป็นไงดูเป็นไงนี่โชว์ <laughs> โชว์ทุกรอบนี่นะครับก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวขอโชว์หน่อยนี่น้องอาวุธปืนอันนี้แหละเดี๋ยวพี่ซื้อกระสุนโชว์เลย โอเคเดี๋ยวซื้อกระสุนนี่เลยกระสุนจัดมา นี่เลยครับต้องรักของพี่ปืนอันนี้ครับเป็นปืนที่โคตรจะดีเลยถามว่าดียังไงเดี๋ยวพี่ทำให้ดู เดี๋ยวทำให้ดูน้องๆนี่เซตดาบมาใส่ด้วยเน่ดาบอันนี้โคตรแรง ดาบอย่างเดียวไม่พอนี่ปืนนี่อันนี้มันโกงยังไงน้องเห็นปะกระสุนมีข้างในนะครับ10 นัดแต่ปืนนี้มันโคตรขี้โกงเลยน้องมันยิงไม่จำกัดกระสุนไง นี่เป็นไงโอ้โห ปืนไม่จำกัดกระสุนนะครับน้องๆเป็นไงของแท้พี่บอกเลย <laughs> นี่แหละครับข้อดีนะครับบอกเลยปืนนี้ไม่จำกัดกระสุนนะยิงไปเถอะ นี่เลยดิแต่ว่าทำไมพี่ต้องภูมิใจดูโอ้โหโอ้โหยิงดิไอ้ยิงยิง <laughs> เฮ้ยถึง damage จะไม่แรงนะครับสำหรับปืนนี้นะแต่ว่าโอ้โหน้อง ใช้ได้แบบยันลูกบวชครับดู <laughs> ไม่จำกัดกระสุนด้วยครับท่านผู้ชมแถมซ่อมไม่ยากด้วยนะดู <laughs> ค่าซ่อมถูกด้วยแถมยิงได้รัวๆเป็นไงข้องเท่พี่บอกเลยนะครับน้องๆดูปึ้ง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  <laughs> โอเคครับน้องๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ EP นี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่การด้วยนะครับสำหรับ EP นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ reload กระสุนทำไมเนี่ย <laughs> ยิงกันเลยเพลิน <laughs> โอเค ของเท่ของฟรีจากตะกร้านะครับ <laughs>